สวัสดีครับ บาย ไม่เมื่อกี้คือ bye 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 안녕하세요
อันยอง
ไปซ้าย
นี่นี่
ให้ทายว่าผมสีอะไร
สีเขียว
รู้ได้ไง สีเขียวเหรอ เขาเขาตรงไหนสีเขียว เสื้อเขียว ผมสีฟ้า อ่า รู้ได้ไงอ่ะ สีเขียวสีเขียว เขาก็นึกว่าผมสีเขียว ผมสีฟ้าผมสีฟ้า ไปเรื่อย ทุกคนมาจากไหนกันบ้างครับห้ามตอบว่ามาจากบ้าน
มาจากที่ทำงาน มาจาก บี ที เอส
ใครโดดงานมาบ้างยกมือขึ้น นี่ มาด้วย
สีดำ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวเดินกลับเดี๋ยวเดินกลับ เดินกลับเดินกลับเดินกลับ ต้องดูผมด้วยไหม ไม่เอา เล่น ได้
เดี๋ยวใส่ตามให้
เดิน ไม่
เล่นเสียงให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเติมให้ขอดนตรี
ไม่รู้อะ
ร้องอะไรอ่ะ
มันร้องว่ายังไงนะครับ
ร้องอะไรอ่ะ
อ๋อ
ดึง
เฮ้ยมันไอ้นี่ไปหรอ
แล้วต้องเดินยังไงนะ
ต้องเดินแบบเอียงเอียง
เออ
เอียงเอียงไม่ใช่เอียงด้วย รูปผมด้วย
ลูกก็ได้ครับ
รูปผมด้วย
โอเค
เฮ้ยเธอ
เอียง
เธอเธอเดินเอียงแบบใน TikTok อ่ะ
ห่างกันแบบเอียงตัวเอียง
เดินเดินเอียงแบบใน TikTok อ่ะ
เอียงคอนิด
เออเออใช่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 
ไม่น่าพูดเลย
จริงๆคนเนี้ยเขาน่าจะสอนนะคะ
ไม่ชอบ ป้าเขานะหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปใส่เพลงเองเดี๋ยวไปใส่เพลง
ตึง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 
เฮ้ยเธอเธอเร็วเร็วหน่อย
อุตส่าห์อุตส่าห์จะมาแบบเท่ๆ
เดี๋ยวเดินกลับพีคเดินคนหน้า เดินกลับพีคเดินคนหน้า
อะไรนะ
พีคเดินคนหน้าเมื่อกี้น้องมิ้นเดินคนหน้าแล้ว
ใช่
เอียงคอด้วยเอียงคอเยอะ
เดี๋ยวพี่จะขายของแล้ววันนี้
โอเค บอกให้พี่ขายของเลย
เนี่ยพี่ว่าขายของ พี่พี่กำลังมาขายของนะ
เดินไปขายของ
เออ
เดินไปขายของ
เอาเลย เอียงด้วยเอียงด้วย จะได้เดินไหมอ่ะ
หนึ่งสอง
ไม่ได้เดินอ่ะวันเนี้ย
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่เพลงให้นะลืมเพลงอ่ะ เย้เก่งมาก
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
พี่ขายของเลย
อะไรนะ
ขายของขายของ
ของเลยขาย
ขายของ
ขายตรงด้วย
ขายกับแฟนคลับ ไม่ไม่ขายขายไม่มีใครถือได้เลยตอนนี้ โอ้ไม่ได้ขายของเลยลูก
ขายของเลยเหรอ
ขายของเลย
อ่าสองโลร้อยครับสองโลร้อย
เอ้ยอะไร
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท การสุ่ม
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
การสุ่ม
โอ้ย
กระซุ่มเหรอ
ใครยังไม่ได้ซื้อการสุ่มบ้าง
ใครยังไม่ได้ซื้อการ์ดสุ่มบ้างครับซื้อยัง
มินมินซื้อยังมินซื้อยัง
หมดแล้วหมดเลยนะ
มินซื้อไหม
พีคพีคน้องพีคคะ
โปสการ์ดเซ็ต
น้องพีค น้องพีค
อันนี้โปสการ์ดเซ็ต
ถ้าใครถ้าใครซื้อตอนนี้ได้รับจากมือพีคเลย
ใครซื้อตอนนี้มีสแกนนะ คิว อาร์
เปิด คิว อาร์ เลย เปิด คิว อาร์ เลย จริงจัง
ไม่ไม่ให้มีให้มีเรื่องให้มีเรื่อง
น้องมิ้นซื้อไม้สแกน คิว อาร์
สแกนหลังกล้องนะคะ
กันไกลอยู่ไหนอ่ะ ให้เป็นสแกนนี้เอาได้วะ ฉีก
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลยจ่ายตังค์ก่อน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 
ไม่ต้องจ่ายก็ได้ ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจ่าย เดี๋ยวค่อยจ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นก็ไม่จ่ายด้วยนะ
จ่ายเงินด้วยนะ ของฟรีไม่มีนะ
ต่อไป
แกะมาได้สเปรย์หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยได้การ์ดอันเนี้ย
ได้การสเปรย์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย การ์ดอะไรอ่ะ มองไม่ทัน
ประมูลเลยค่ะ ประมูลไหมประมูลไหมประมูลเลย
ประมูลเลย
พร้อมลายเซ็นไปเลย
เอาลายเซ็นเลย
อ่ะประมูลพร้อมลายเซ็นเลย
ประมูลมันจะมีเซ็นนี่
เขามีปากกานะเอากี่อัน เอากี่อันได้จากกี่แน่นอน อันนี้เก้าเก้าอันนี้ร้อยเก้าเก้าอันนี้ก็มีสเปรย์ข้างใน
เดี๋ยวนะไม่หรอขายพวกนี้เลย
งานวัด
ขายเนื้อขายลูกค้า แต่ว่าถ้ากลับไปเดินนะกันเนาะ
ได้ละค่ะ
น้องเขาให้หยิบ
สิบอัน อันหนึ่งอัน
ดูแกจ่าย
ขอบคุณค่ะ
ซื้อค่ะ
เอากี่อันนะคะ สเปรย์อันนี้เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เดี๋ยวนะทำไมมันเหมือนแบบว่า
เก้าสิบเก้าบวกร้อยเก้าเก้า
ซื้อขายกันแบบ
สองร้อยเก้าสิบแปดค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สองร้อยเก้าสิบแปดบาทใช่
ที่เมื่อวานสั่งซื้อแล้วบอกว่าเดี๋ยว
ได้ได้ได้ค่ะได้ ได้แล้วค่ะให้น้องพีหยิบไหมหรือว่า
ซื้อด้วยได้ไหม พี่ พี่แจซื้อได้ไหม
ได้ได้เขาให้หยิบให้ให้
อ้าว อย่าไปไกลพี่มาขายของ
ขายของก่อน
ขายของก่อน
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งแล้วก็โปสการ์ดอันหนึ่ง
ช่วยช่วยช่วยขายของก่อน
มัน random ใช่ไหมโปสการ์ดนะครับ
เอาสองอย่างเลยค่ะ
สองร้อยเก้าแปดค่ะ
สแกนก่อน
ช่วยขายของ
ทีมงานคือพร้อมขายมากเลย
นะคะโทษนะคะ
ได้เลยครับ
เท่าไหร่นะคะ
สองเก้าแปด
อันนี้ random นะครับผม
ขอให้ได้สเปรย์แกะ
ขอได้ special นะครับ
แกะเลยใช่ไหม
ไหนอ่ะ
แกะได้เลยค่ะ เอาอะไรบ้าง
พีคมาหยิบ
อย่างละหนึ่งสองเก้าแปดค่ะ
พีคค่ะพีคมาหยิบก่อน ขายของก่อน
สองเก้าแปด
random นะ random นะครับ
ได้ได้
ขอโทษครับโทษครับ
อันนี้ของใคร
ถ้ามีสเปรย์นี่คือเป็นอะไร
สองเก้าแปด
random นะครับ
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
random random
ลูกคนไหนปะ
อ่ะ ขอบคุณครับ
สแกนให้หนูอย่างเร็ว
แหมเราก็เจอกันบ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
เดี๋ยวลืม
ๆ
โอ้
ทีนี้คือไม่มีใช่ปะ
สองเก้าแปด
อย่างนี้คือไม่มีใช่ปะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มันจะมีสเปรย์ที่เป็นลายเซ็นอยู่ ใช่
ไปสั่น
ไปนะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
มีใครเอา
หยิบให้พี่หนุ่ยด้วย หยิบให้พี่หนุ่ย
มีคนใครจะเอาอยู่นะ อ๋อโอเคโอเค
ของเราเก้าสิบเก้า
มีมีคนรู้จะเอาอีก
ได้ ใครเอาบ้าง
เอาอะไรบ้างครับ เอาอะไรบ้างเอ่ย
มันน่าจะมีหลาย ใช่เนี่ยไม่เหมือนกันแม่แกะค่ะอยากรู้ค่ะ อยากรู้ตรงนี้แหละฉันอารมณ์มันไม่สวย อ่ะเราแลกกันได้นะ ไม่รู้จะเป็นหนึ่ง
การอันหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทค่ะให้น้องพีหยิบให้ไหม
รู้เหมือนกัน รู้นี้ได้ไหมชอบ
เอาอันหนึ่ง
ขอให้ได้
อันไหนวะ special คืออันไหน
อะไร special คืออันไหนอาจารย์
มิ้น
มีลายเซ็น จะมีลายเซ็นน้อง
เมื่อกี้มิ้นที่มิ้นได้เหรอที่พี่บอกเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ที่ที่ข้างหน้ารูปเหรอ ใช่ มันจะมีลายเซ็นแบบเซ็นสด
พี่ได้เซ็นเลยได้ไหมคะ
มันมีอันที่มีลายเซ็นอยู่
มันมีมันมีแน่นอนนี้ แพ็คเองกับมือ
ขอจำอัน
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ต้องเปลี่ยนลายเซ็น
มีใครใครเอาบ้างนะ
จนกว่าจะได้
สองซอง ร้อยเก้าสิบแปดบาทใช่ป่าวะ
โปไหมเดี๋ยวสามอันเท่าไหร่อย่างเงี้ย
สองร้อย
สองซองหนึ่งเก้าสิบเก้า
เก้าเก้า
สองสองร้อย
สองซองสองร้อยโปรโมชั่นสุดๆพีคอยากได้ photobook
เอออยากได้
พีคอยากได้ photobook
เก้าสิบเก้าบาทพีคพีคเก้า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 บาท อันหนึ่งอันคนนี้หนึ่งอัน ส่วนคุณป้านะสองอัน
โอ้ขอบคุณครับ เทียนสองอันใช่ไหมสองอันใช่ไหมครับ
สองจุ่มสองจุ่ม
สองจุ่มสองจุ่ม สาธุ
ร้อยเก้าเก้า
สองจุ่ม
ใช่
สองจุ่มครับขอให้ ขอให้ได้ขอให้ได้
แจนแจน เขาอยากให้มี
อยากได้ photobook
เดี๋ยวถือแบบยังไม่มาเลยอ่ะรอแป๊บนึงได้ไหมอันนี้หยิบเอง
พีคอยากได้ photobook
น้องพีค น้องพีค
ใช่ไหมครับรอก่อนรอก่อน
พีค
สาธุ
พีค พีคอยากได้ photobook
รับอีกไหมคะ
อยากได้ photobook
ยังก่อนยังก่อนยังไม่มีเวลา
ไหนไหนไหน เขาสั่งที่บ้านมา ไม่รู้ได้บาทเลยนะ เก้าสิบเก้าบาทนะ
แพ้ตรงไหนได้
ขอให้ได้
แพ้เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้
ได้ ได้ได้ได้เลยไหมเลยเนาะ
ให้น้อง
ไม่ได้สเปรย์ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
สเปรย์มีลายเซ็นน้องไม่ได้
ทำไมอ่ะ ซื้อเลยตอนนี้ ตอนนี้แม่เพิ่มความจัดส่งแล้วนะ รวมอยู่นั่นแหละ
ได้ยังไปยัง
เอาแม่เอาเลย
เออก็เอาจากมือไงเอาจากมือไง
แรกซ้ำแรกซ้ำแรก ไม่เราจะเสี่ยงแค่ตอน
ใช่ใช่ แม่ต้องซื้อเยอะๆด้วยนะ
แม่เพื่อความได้ของได้เงินสด
จากมือหลายรอบ
คนที่สั่งมาก็เคยหมด
ของหมดของหมดของของหมด
ซ้ำแรก
มาหาน้องพีทางนี้เลยค่ะ ไม่อะไรอ่ะ ทางนี้ค่ะแป๊บนึงค่ะ
มีคนได้ลายเซ็นไหม
มีใครได้ใครบ้างยัง เป็นสดเลย
พี่ข้าวได้อะไร ได้ลายเซ็นไหม เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์เขาด้วยใช่ป่ะ ต้องให้เขาขายทางโน้นก่อน
ลูกค้ารออยู่แล้ว
ทางนี้ด้วย
ลูกเลี้ยงไปอีก
มี
คนได้ไหม ใช่ค่ะ อย่างไรก็ดี
ถ้าหมดนี้ก็หมด
ก็โทรบอกปากซอยบ้านก็บ้านอยู่
ที่นี่มาก้าวไป
ถ้าถ้าเหลือเดี๋ยวมาขาย
โอเค
ช่อง
ได้สเปรย์จ้ะ นั่นหนึ่งได้สเปรย์เฉย
ใคร
เขาบอกว่าต้องจากตรงนู้นมานี่
อ่าได้แล้วจ้า ไม่ได้ให้โดนไม่ได้ให้โดนโดน ไอ้มิ้นแจก
ขาก่อนขาก่อน ขาก่อน
เขาเราเขา มันมีตอนกัดอะมีตอนกัดมันมีตอนกัด ไม่ใช่มันมีตอนกัด
ใช้ของจุ่มแล้วลูกสองแรกได้นะ อ๋อแรกก็ไม่แรก คนละลูก ครับ
ไม่รู้
ร้อนมาก รับรับช่างโมโมมาว่ะรับ
เขารอ
ขายของเลยอ่ะ พี่ชาอันเนี้ยพี่ชาต้องไปบอกคุณน้ำหวานคือเปิดแล้วโดยไม่ให้คุณคอมเมนต์แต่ว่าคุณน้ำหวานนะตอบกลับเขาไปวันนั้นใช่ค่ะ พี่ชาแต่ว่าคุณน้ำหวานน่าจะเห็นเพราะว่าของจูนอะมันตอบกลับเขาไม่ได้ ใช่ค่ะ ที่เขาบอกว่าจะเอารูปไปโปรโมทคอนเสิร์ตใช่ปะ นั่นแหละนั่นแหละคุณน้ำหวานรู้ค่ะพี่ชา คือคุณน้ำหวานถามราคาเขาไปตอนแรก ใช่เขาไม่รู้ว่าเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์ เขาก็ตอบมาจูนบอกว่าแต่ว่าจูนตอบไม่ได้เพราะว่ามันปิดกั้นจูน ให้คุณน้ำหวานตอบ
ทันไหมอ่ะ
ไหนใครเอาบ้างอ่ะ ได้ไหม ขายของก่อนขายของก่อนขายของก่อน ขายของก่อน ขายเสร็จแล้วเนาะ ขายเสร็จแล้ว
ข้างล่างเหรอซื้อข้างล่างมาเหรอ
สองอัน
สองอัน ขอให้ได้ขอให้ได้
ถ่ายรูปก่อน
ได้แล้ว
ขอให้ได้ secret ครับผม อยากได้เหมือนกันอ่ะ
พีคปลอบใจหน่อย
ใครเอาอีก
ใครเอากระเป๋าแล้วไม่ได้เลยสิเกตปลอบใจหน่อยปลอบใจหน่อยคนนี้คนสุดท้ายขายคนอื่นก่อน ขายคนอื่นก่อน ขายคนอื่นก่อน
อะไรอ่ะ ให้เหรอไม่ได้ให้
ไม่ โอ้
เอ๊ะ
ขอดูหน่อย เออ
ขอบคุณครับ thank you ครับน่ารักมาก
ขายของก่อน
เอาไม่แม่ไม่รู้
ของพี่จ่ายเงินสด
เร็ว จ่ายตังค์ก่อนตอนเนี้ยจ่ายตังค์ก่อนเร็วจ่ายตังค์ก่อนสดก็ได้ค่ะ
เลือกให้พี่นุ้ยก่อน
สองพัน สองพัน
สองร้อยเก้าสิบแป